กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมเต้ไงไหนยิ้มสิจ๊ะอีกครั้งนะครับในวันนี้สั่งอุปกรณ์มาเพิ่มนะครับวันนี้ อุปกรณ์ไว้ใช้ในแคมปิ้งนี่แหละครับเดี๋ยวเราขออนุญาตมารีวิวแล้วกันนะครับนี่อยู่ในกล่องนี้ ยังไม่ได้แกะครับเพิ่งฉีดแอลกอฮอล์ นะครับผมอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็คือ เป็น พลั่วนะครับเดี๋ยวเรามา unbox พร้อมกันเลยนะครับนี่พลั่วอเนกประสงค์นะครับเขาว่านะสั่งมานะครับเดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มแกะกันแล้วนะครับ ดูกันไป แกะธรรมดาโลกไม่จำครับ นี่ครับมันต้องแกะอย่างนี้ ครับ เอาเป็นห่อบรรจุนะครับกล่องดำมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาไปก่อนนะครับผม เอาไปก่อน ก็ มีแท็บโค้ดกล่องดำฮะกล่องดำนะครับเหมือนกล่องสุ่มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมัน จะเป็นเช่นไรบ้างนะครับเดี๋ยว unbox ก่อน สีมาดีครับสีมาดีของเขาดีจริงๆ นี่ครับต้องเปิดด้านนี้แหละ มีความพยายามสูง ออกไหมไม่ออกใช่ไหม นี่โอ้โหออกมาแล้วครับคุณผู้ชม ขออภัยครับถ้าใช้กำลังรุนแรงไปหน่อยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้สีเงินด้วยนี่ก็จะมี เหมือน อะไรเนี่ยต้นคริสต์มาส ไม่ใช่ครับก็เป็น เหมือนมีดนะครับเอาไว้ เวลาเราทิ่มเราแหย่อะไรสักอย่างนะครับไปผ่าไม้ตัวนี้ก็หัวแหลมอยู่นะครับเดี๋ยวดูทีละชิ้น ชิ้นต่อมา เรามาดูกันก็เป็นพลั่วนะครับคาดว่าน่าจะเป็นพลั่วครับ นี่อุปกรณ์มาครบมากเลยสวยงามพร้อมซองใส่ลายพรางด้วยครับผม โอ้ยโอเคอยู่นะครับ ผมขออนุญาตแกะเลย unbox ดูไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าไม่เชิงว่าจะขนาดใหญ่นะครับก็โอเคใช้ได้ตัวนี้น่าจะเป็นด้ามล็อกนะใช่ นะครับตามที่แจ้งมาคือน่าจะเป็นจอบได้ด้วย นะครับนี่ โอเค จอบ ด้านข้างตัวนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเดี๋ยวเอาแกะออกให้หมดก่อนเดี๋ยวผมลองทำให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างครับเดี๋ยววางไว้ทีละชิ้นนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย กล่องออกไป นะครับกล่องออกไปแกะ ชึบ ซองด้านขวามือ ครับเหมือนจะเป็นด้ามต่อครับคุณผู้ชมเป็นด้ามต่อนะครับ ด้านในก็จะมีมีดอีกแล้วครับ มีดนะครับครับมีที่ต่อด้วย มีดโอเคนะครับน้ำหนักดี อุ้ยคมคมครับคมเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนครับอ่ะเอาจัดวางไว้ก่อนครับ อ่ะ ดูกัน แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ชม ด้านนี้โอ้โหสวยมากครับสีเงิน ด้ามเงินครับ ด้านหลังก็ตามที่ดูในรีวิวนะครับก็น่าจะเป็นที่ เจาะกระจกนะครับเวลายามฉุกเฉินนะครับ โอเคอุปกรณ์มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ประกอบกันให้ดูว่ามันจะประกอบได้ยังไง นะครับด้านในนี้นะครับก็จะมีไอ้เจ้าด้ามนี้อยู่ ใส่เข้าไป อ๋อเป็นเหมือนที่เก็บครับ คุณผู้ชม ก็ด้ามนี้ ด้ามต่อล้วนๆเลยครับ จะมีเกลียวในนะครับตัวนี้เป็นเกลียวนอก ฮะ ยัดเก็บเข้าไปก่อน เก็บละผมจะเริ่มประกอบเลย นะครับตัวนี้เกลียวใน ใส่เข้าไป โอ้น้ำหนักดีนะครับคุณผู้ชม ด้านในก็จะมีตัวนี้ก็มีหัวแหลมตัวนี้ก็มีมีดนะครับมาดูด้านนี้พอดีเลยครับเกลียวนอกเกลียวในนะครับใส่เข้าไป ก็มีซีลนะครับมีซีลยางเห็นไหมครับสีดำๆซีลยางรองด้วย นะครับโอเคนะครับ น้ำหนักกำลังพอดีมือเลยครับไม่ใหญ่เกินนะครับพอดีมือ นะตัวนี้ก็ นี่ครับถ้าเราหมุนเนี่ยครับถ้าเราหมุนเข้าไปคุณผู้ชมเห็นไหมครับถ้าเราหมุนเข้าไป มันก็จะกลายเป็นเหมือน เสียม นะครับนะเป็นเสียมเป็นด้ามเสียมยืดออกไป เป็นเสียมแบบนี้ นะครับนี่เสียม ตัวนี้คล้ายว่าจะเป็นใบเลื่อยใช่ครับมีไม้บรรทัดด้วย โอ้เดี๋ยวผมว่า ถนัดมือนะครับตัวนี้ก็คมนะครับเป็นมีดสับไม้ได้เหมือนกัน นะนี่มีประแจด้วยช่องประแจ น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นเบอร์6หรือเบอร์8เบอร์8 90ในประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแยกส่วนอื่นดูนะครับไปแยกเป็นชิ้นๆก่อน เอาชิ้นล่างทำล่างสุดนะครับ อ่ะวางสองออกไปก่อนกองออกไปก่อน โอ้ยเห็นเขาว่าตรงเนี้ยมีอีกหนึ่งชิ้นซุกซ่อนอยู่โอ้โหเสียงบาดใจ ตรงนี้ ก็เป็น แท่งแมกนีเซียมครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับเอาไว้จุดไฟได้ครับคุณผู้ชม เป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับไว้เดี๋ยวผมไปทริปหน้าเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับคุณผู้ชม ก็ในแท่งแมกนีเซียมตอนนี้คลายออกได้อีกครับ เป็นนกหวีดครับคุณผู้ชม นี่นกหวีดเป่า ชัดเจ๋วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบคืน โอเคอยู่นะครับ โดยรวมนะครับก็โอเคนะครับแข็งแรงดีนะครับแท่งแมกนีเซียมก็คาดว่าใช้ได้แหละครับ 100% นะครับผมผิดด้าน เดี๋ยวลองประกอบอีกด้านหนึ่งดูครับ ดูไอ้เจ้าตัวมีดเนี่ยจะใช้อย่างไร มาแล้วครับมาแล้วครับ มีดเราน่าจะประกอบอีกด้านครับคุณผู้ชม ลองคลายดูก่อนครับ ตัวนี้ <laughs> ยังไม่ใช่ก็เดี๋ยว ขออนุญาตลื้อหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ตัวกับผมเองก็ ยัง ไม่รู้ว่าประกอบยังไงนะครับ เกลียวใน สำหรับเพื่อนๆนะครับสายแคมปิ้งผมว่ามีติดไว้ก็ดีนะครับเพราะว่ามัน สามารถใช้เวลาเราขุดดินนะครับถ้าเกิดเราไปเจอสถานที่ที่ อย่างเช่น ต้องลงสมอหรือต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเจอแล้วอยู่ด้านนี้ นะครับเราใส่ไว้อยู่ข้างในครับก็เป็นหัวฉมวกไว้แทงปลาหาปลาครับนะครับเป็นหาปลานะครับแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนใช้ก็น่าจะเป็น แบบนี้เหมือนกันถอดออกก็เอาเจ้ามีดของเรา นะครับมาใส่แทนตัวนี้มีเกลียวในนะมีเกลียวนอกแล้วก็เกลียวในข้างใน นะครับผมโอ้ใช่จริงๆนะครับคุณผู้ชม ใส่เข้าไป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  ว่าด้ามกำลังถนัดมือเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับคุณผู้ชม โอเค เรียบร้อยโอ้โหใช้ได้เลย ไม่หนักมากนะครับก็พกไว้ติดรถแล้วก็ไว้ไปแคมปิ้งได้นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมถ้าใครอยากได้ก็ไปหาดูใน ตาม แอปช้อปปิ้งนะครับอย่างเช่นพวก Shopee Lazada อะไรประมาณนี้นะครับราคาก็อยู่ประมาณของผมซื้อมาประมาณ300กว่าบาทนะครับคุณผู้ชม ก็ ลองหากันดูครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากซื้อเก็บไว้ใช้นะครับเพราะว่าผมว่ามันก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับในยามจำเป็นหรือว่า เอาไว้พกติดรถไว้ยามฉุกเฉินถ้ารถติดหล่มหรืออะไรก็ตามนะครับก็ฝากเพื่อนๆแล้วกันครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกันขอคนละสัก1ไลค์แล้วกันครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับแล้วพบกับผมเต้ไงในยิ้มสิจ้าใหม่อีกครั้งนะครับ โชคดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ